โอเคครับก็ก็สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมก็ตอนนี้อยู่กับช่อง ZeroEx นะครับ ก็วันนี้จะพาทุกคนมาเปิด เหรียญ เขาเรียกอะไรอ่ะเนี่ยครับผมก็เปิดเหรียญวันพีชกันนะครับผมซื้อได้ตามที่แมคโคร นะครับผมก็จะมีเหรียญหลายแบบให้ดูนะทุกคนนี่ เห็นไหมนี่ครับผม ว่ามันเราจะสามารถได้ตัวละครแบบไหนนะครับผมเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะดูก่อน เปิดทางไหนว่า โอเค เดี๋ยวเราจะเปิดแล้วนะครับ นี่ เปิดขึ้นมาแบบนี้นะครับผมก็ ข้างใน ก็จะมีขนมแบบนี้นะทุกคน ก็มีขนมไว้ให้กินด้วย แล้วก็จะมีเหรียญ นี่เปิดออกมานะครับ นี่มันจะเป็นเหรียญแบบนี้ เหรียญข้างในนะทุกคน ต่อหนึ่งห่อนะครับผมก็มันจะมีประมาณ สิบสองซองนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าในแต่ละซองเนี่ยเราจะได้เหรียญ เป็นตัวละครแบบไหนบ้างนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกัน ซองแรกนะทุกคน ผมไม่มีตัดมีต่อ เพราะว่า ไม่เน้นตัดไม่เน้นต่อ เน้นให้ดูแบบยาวๆอืม ฟึดแรกครับผมเดี๋ยวเรามาเปิดสุ่มโกน ปึ้ง แต่แต่แต่ เฮ้ย นี่นะครับผม เหรียญซันนี่นะครับผมได้เป็นเรือซันนี่นะทุกคน เหรียญแรกนะครับ โอเค ไปดูเหรียญที่สองกันเลยดีกว่าห่อที่สองนะครับ ส่วนขนมก็กินได้นะทุกคน แต่อันดับแรกขอแบบเปิดเหรียญก่อน ปึ๊บมาครับผมเหรียญที่สองของเรา เดี๋ยวมาดูนะทุกคน เฮ้ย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 ลุ้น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 เฮ้ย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 ปึ๊บ จินเบนะครับผมเหรียญที่สองคือจินเบนะทุกคนนี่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  ไปดูเหรียญที่สามกันเลย มันลุ้นดูว่าเราจะได้ตัวละครตัวไหนนะก็คือเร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 ือซันนี่แหละ แล้วก็จินเบนะครับผม มาสิบสองเหรียญเราก็ยังมีโอกาสอยู่นะคือตัวหลักๆผมก็คืออยากได้เป็นแชงนะทุกคน ปึ๊บเฮ้ยบุ๊กนะครับบุ๊กนะทุกคนนี่ได้บุ๊กด้วย โอเคหนึ่งในลูกเรือ หนวดขาวเอ้ยหนวดดำเฮ้ยไม่ใช่ลูฟี่ นี่ผมดูในกล่องแล้วอ่ะก็คือมันมีตัวละคร ตามนี้เลยมันจะมี secret ด้วยนะทุกคน แต่ผมไม่รู้ว่าจะได้ใครนะ secret อ่ะ โอเค มาดู อุ๊ยซองที่สี่ครับซองที่สี่นะทุกคน เปิด มาดูซองที่สี่กันนะครับ มีคนมาปะวะ ไม่มีมา ซองที่สี่นะครับ เดี๋ยวมาดู เลขที่ออกคือปึ้ง สโมเกอร์นะครับ นี่เห็นไหม สโมเกอร์ บอกไว้ก่อนนี่คือเหรียญลิขสิทธิ์แท้นะครับผม เหรียญลิขสิทธิ์แท้อีดี เขาบอกลิขสิทธิ์แท้ ส่งตรงจากนาเด็กไม่ใช่ มาต่อ เหรียญที่ห้า ปึ๊บ เหรียญที่ห้าทุกคน ปึ้ง ใครอ่ะ ซันจินะครับทุกคนนี่นะ นี่ซันจิ โอเค ไปต่อกันครับ อาจจะมี บางช่วงบางตอน เอาจริงผมเป็นคนไม่ค่อยลงคลิปแบบเห็นหน้าตัวเองสักเท่าไหร่นะ โอ้มาแกอยากตายแมงใช่ปะ เฮ้ย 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 ใครอ่ะ อุ้ยน้องนามินี่ นามินะครับทุกคน นามิ นามิ เขาบอกว่าเหรียญนี้เอาไปแข่งขันได้นะทุกคน ยังไม่ได้แกะกินสักอันเลยนะ ที่เท่าไหร่แล้ว หก เจ็ด เหลืออีก ห้า ปั๊บ มาครับโผล่มาแล้ว อุ้ย รอบนี้ได้เป็นซอปเปอร์นะครับผม นี่ เห็นไหม น้องชอปเปอร์นะทุกคน ไปต่อครับ ปกติเขาจะเปิดสุ่มการ์ดกันใช่ไหมล่ะ ของผมก็เป็นเหรียญแทน เหรียญวันพีชแทนนะครับผม ไอ้พวกนี้เก็บสะสมแล้วก็ไปแข่งได้นะทุกคน แต่วิธีการแข่งผมไม่รู้หรอกว่าเขาเล่นกันยังไงนะทุกคน โอเค นี่ครับ ได้ซันจิอีกแล้วนะทุกคน นี่เห็นไหม โอเคครับ ต่อเลยครับ ต่อเนื่อง ต่อเนื่องนะครับ มาครับ เอิงใครอะ นิโคโรบิน นี่ นิโคโรบินครับ น่ารักไหม ตึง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  โอเค ต่อครับ ลูฟี่จะโผล่มาไหมเนี่ย คือเหมือนประมาณว่าเกือบจะได้ทั้งแก๊งแล้วนะ ได้แก๊งของ อ่า ลูฟี่หมวกฟางนะทุกคน กลุ่มโจรสลัดหมวกฟางนะทุกคน กัปตันมาไหม อุ้ย บุ๊กใหม่แล้วว่า บุ๊กแต่คนละท่าบอกว่า เฮ้ย ไปไหนวะตัวนึง ใช่ครับ นี่ครับ บุ๊กนะครับทุกคน นี่ บุ๊กจ้า บุ๊ก บุ๊ก เห็นไหม เห็นดิ นี่นะครับ บุ๊ก มาครับ ใกล้แล้วครับ ใกล้สุดสำเร็จแล้ว ลูฟี่กับโซโลยังไม่มาเลยนะตอนนี้ แล้วก็ขาดแฟรงกี้นะครับ อ้าวเปิดยังไง เฮ้ยมาวะตัวเนี้ยมาวะ ใครเอ่ยฟึงซันจิอีกแล้ว ซันจิสามตัวแล้ว โอเค คือถ้าตัวละครตัวโปรดจริงๆผมก็คือผมชอบซันจิมากเลยนะทุกคน ถึงอาจจะลามกไปนิดนึง ไม่นิดหรอกเยอะเลย โอเคครับ การ์ดไม่ใช่ กล่องสุดท้ายของเรา เหรียญสุดท้ายของเราดีกว่า บึ้ง ได้เป็นบอนนี่นะครับ โอเค ทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ตัวละครที่เราได้หลักๆมาเลยก็จะเป็นนี่สามสาวนี่ยังอยู่นะ แต่ซันจินี่คือเยอะเยอะเยอะมากเลยอ่ะ ผมจะให้ทุกคนดูยังไงดี นี่แป๊บนึงเด้อ มันจับมันจับค่อนข้างยาก มันบ่คือเหรียญ มันไม่เหมือนเหรียญนะทุกคน เอ้ยมันไม่เหมือนการ์ด นี่ครับ ซันจิสามล่าง โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผม ถามว่าเอาไปใช้อะไรได้บ้าง เขามีวิธีการแข่งด้วยนะทุกคน เดี๋ยวผมดูก่อนว่ามันเป็นวิธีการแข่งแบบไหน นี่ไงมันจะเป็นวิธีการเล่นเลือกมาสามเหรียญ แล้วก็ ผู้เล่น ต้องถือเหรียญเท่านั้น แล้วก็โยนเหรียญนะครับผมก็เหรียญที่ หงาย ข้างหน้ามากที่สุดก็คือชนะ ก็คือเหมือนประมาณว่า เขาให้เลือกมาสามเหรียญนะทุกคน ไม่ว่า เอา เขาให้เลือกมาสามเหรียญประมาณนี้ แล้วก็สามก็คือเราโยนเหรียญ เหมือนโยนโยนลงพื้นนะครับ โยนลงพื้นประมาณนี้ผมก็ฉายให้ทุกคนดูไม่ได้หรอกโยนลงพื้นแล้วเหรียญที่มันหงายขึ้น หงายเป็นแบบเหมือนท้องกระทาหงายแบบเนี้ย ก็คือฝั่งไหนหงายได้มากครบสามเหรียญหรือว่ามากกว่า ฝั่งตรงข้ามอะไรอย่างเงี้ยถ้าฝั่งตรงข้ามเขาคว่ำหมดเลยเนี่ยก็คือฝั่งตรงข้ามเขาจะแพ้เรานะครับต่อให้เราหงายแค่หนึ่งเดียวเนี่ยก็คือเราก็คือชนะนะครับผม ตามกติกากฎของเกมเขาที่เขา บอกมานะครับประมาณนั้นนะครับผม ตัวละครที่ผมเลือกเอ้ยได้มาวันนี้ก็คือซันจิค่อนข้างเยอะเลย คือตัว ตัวหลักๆเนี่ยคือผมแทบจะไม่ได้เลยนะแบบถ้าตีเรียงตามนี้นะผมยังแทบจะไม่ได้สักตัวเลยแล้วเนี่ย ที่มองมองมาอยู่เนี่ย โอเคครับผมก็คลิปก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยครับก็มันจะเป็นประมาณนี้นะครับผมในการเปิดเหรียญนะทุกคนหาซื้อได้ที่ อ่าสับอ่าที่แมคโครนะครับผมก็คือมันจะมีผลิต แล้วก็ส่งขายอยู่ที่แมคโครนะครับผมอ่าโลตัสหรือบิ๊กซีไอหรืออะไรเงี้ยผมไม่รู้นะว่าเขามีขายไหมแต่ที่หลักๆก็คือที่เจอก็คือแมคโครนะทุกคนสามารถสุ่มแล้วก็เก็บสะสมตามแบบได้เลยนะครับทุกคน โอเคครับ วันนี้ไม่มีอะไรแล้ว ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนะครับผมก็วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้า